เปิดประวัติ วิภาวีศรีทอง นักตบทีมชาติไทยฝีมือท็อปฟอร์มดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก สำหรับ มดวิภาวีศรีทอง หลังระเบิดฟอร์มสุดยอดทำแต้มสูงสุดให้ตบสาวไทยสยบนักตบจากแคนาดา สามถึงศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่อวยยศให้กันเลยทีเดียว สำหรับวิภาวีศรีทอง หรือ มด เริ่มเป็นที่รู้จักในปี สองพันสิบหก จากการที่เธอได้รับรางวัลแชมป์ไทยแลนด์ลีกกับทีมสุพรีมชลบุรีอีเทค ก่อนที่จะมาติดทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยผลงานที่ดีต่อเนื่องทำให้วิภาวีศรีทอง ติดรายชื่อเป็น สิบสี่ ตัวจริงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม โดยจะเริ่มแข่งกับทีมชาตออิตาลีในวันที่ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ โดยในปัจจุบันเจ้าตัวอยู่กับทีมไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สซึ่งในฤดูกาลล่าสุด คว้าอันดับที่สองหรือรองชนะเลิศในศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกเศษ สองพันยี่สิบสอง ส่วน ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา พร้อมได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมของการแข่งขัน อย่างไรก็ตามในฤดูกาลหน้าเจ้าตัวเตรียมไปเล่นอาชีพให้กับทีมกิมชอนไฮพาร์ทดีกรีแชมป์วีลีก ประเทศเกาหลีใต้พร้อมทั้งทีมได้ไปลงแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสาม กับทีมไดมอนด์ ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส ก่อนที่วิภาวีศรีทองจะช่วยให้ทีมคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศพ่ายให้กับสปอร์ตเซ็นเตอร์แบบน่าเสียดาย รางวัลส่วนตัว สองศูนย์หนึ่งหก ชิงแชมป์เอเชียนจูเนียร์ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม สองศูนย์สองสอง ไทยแลนด์ลีก บีหลังยอดเยี่ยม รางวัลระดับสโมสร สองพันสิบห้าถึงสิบหก ไทยแลนด์ลีกรองชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรี สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ไทยแลนด์ลีกชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด ไทยแลนด์ลีกชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองศูนย์หนึ่งแปด ไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองศูนย์หนึ่งแปด ชิงแชมป์สโมสรเอเชียชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า ไทยแลนด์ลีกรองชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรี สองพันสิบเก้า ไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรีอีเทค สองพันสิบเก้า ชิงแชมป์สโมสรเอเชียรองชนะเลิศกับสุพรีมชลบุรี สองศูนย์สองสอง ไทยแลนด์ลีกรองชนะเลิศไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส สองศูนย์สองสาม ชิงแชมป์สโมสรเอเชียรองชนะเลิศไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส รางวัลระดับทีมชาติ สองศูนย์หนึ่งห้า วอลเลย์บอลเอเชียนแชมเปี้ยนชิพรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรองแชมป์ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนแชมเปี้ยนชิพเหรียญเงิน สองศูนย์สองสาม วอลเลย์บอลหญิงซีเกมเหรียญทอง